พี่น้อง อยู่ในทางเลยครับนี่โอ้ยขาดสีมานอีกแล้วพี่น้อง ขาดสีมานนี่ เอาละพี่น้อง ลืมละ
เริ่มสิมานแน่แล้ว อ้าวหมานๆค่ะ เห็ดปวกขาวพี่น้องพอเห็ดปวก เสียงก็บ่มีเพราะว่าบ่
แต่ว่าขาสั่นอยู่บ่เป็นหยัง แม่น
มันเป็นเห็ดปวกขาวค่ะพี่น้อง
แม่น
ปวกขาวขาวฝนเนาะนี่ดินทะลุ
เดี๋ยวขึ้นไปเปิดต้นนั้นนะเอางัดเลย เอาละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า
ยิ้มแต่เช้าเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกมาเลยมาเลย
บ่ทันได้หมอดรถอยู่พี่น้องบ่ทันได้จอดรถอยู่ครับเอ้ยครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
โอ้ยยางงาม
งามแห้งครับพี่น้อง
ให้อ้าย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาหันเอา
อุ้ยอย่าพี่น้องเฮ็ดขานกยูงเด้อครับ
อุ้ยงามๆเลยค่ะเอ้าบอกแล้วจวดเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นะ เอาลงเส้นนี้ก่อนอ้าย
อุ้ยพี่น้อง
เลยลงเลย
เฮ็ดกำลังงามเลยครับนี่
โอ้ยขาใหญ่ๆงามๆอวบๆค่ะ เห็นมา
คือหอดอยู่ได้เมื่อวานนี่ แต่มาบ่หอด
แม่นมาบ่ฮอดโอ้ยมัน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 
ท่านลงรถก็เลี้ยวเห็นเลยครับ
นี่มาแล้วพี่น้อง มันเป็นขึมๆเด้อค่ะพี่น้องมาแต่เช้า
อากาศข้างล่าง
แสงก่อน
แม่นใส่แสงก่อนเด้อข้างล่างมันมืดครับพี่น้อง
โอ้ยเห็นละโงกค่ะลืมดีใจ
เริ่มแล้วครับ
ค่ะน้องยูงค่ะพี่น้องพออีกแล้ว
เริ่มออกแล้ว ดอกนึงครับนะขานกยูงครับมื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องมาขอ
หลายส่ำใดมันออกหลายครับ
แม่น
เดี๋ยวสิพอหลายส่ำใดมื้อนี้
เริ่มแล้ว
หน่อกำลังงามเลยครับนี่
กำลังขึ้นต้นกำลังน้อยๆปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
ปิดไว้เนี่ยอุ้ยเอาอุ้ย
มันเหลือมเนาะเห็ดปวกวะนี่
แม่น
กำลังออกเนาะ สองดอก
โอ้ยพี่น้อง หนูตัวเห็นดอกใหญ่ครับนี่
กลางห่ม
โอ้ย
กลางห่มมาแล้ว
แต่หมู่จังใดจังบ่มีครับพี่น้อง ปกติออกเป็นหมู่ครับนี่
แปลกประหลาดสุดปี
แม่นมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ นี่งามๆเลยครับนี่ พี่น้อง จังได๋ออกยายใกล้กันแต่พี่น้องเอ้ย
เนาะมัน
ย่านกันบ่
ดีที่ว่าเห็นเนาะ
งั้นไปพี่ดอกใหญ่
เฮ้
พุ่นตั้งเทะเลออยู่ พี่พี่พี่
อี
นี่กำลังงามเลยพี่น้อง
โอ้ยมันกลางห่มกลางห่มเดี๋ยวเด้อ
กลางห่ม
ให้ไปไหม
นี่ครับ
สำนีข้าวลงโอ้ยดอกใหญ่เนาะก็ออกมาทวนบ่
จัก
ถูกต้องค่ะพี่น้อง
ไข่หยังนี่ไข่ขี้เกียจบ่ <laughs> คือหน่อยแท้
แค่ละงอกเหลือง
เหลืองครับ
เดี๋ยวเห็นอยู่เหลือง
ไข่ขี้เกียจ
ขาวตัวเลย
ฮะ
ขาว
บ่
ไม่ใช่ละงอกขาวยังหน่อยหวานค่ะพี่น้อง ดอกน้อยหน่อยเนาะเขาค่ะพี่น้อง
คืองามแท้
งามงาม
ดอกเดียวครับ ไปพี่น้อง
โอ้ยเป่าดีๆเด้อ
เขาเป่าได้
เขา
โอ้งามแห้งครับพี่น้อง
เขาเป่า
<laughs> นี่หลายเป่าเลย
โอ้เป่าเฮ็ดนี่ล่ะ
เอาเลยมึงพี่น้อง ดินพังครับนี่มาเห็ดปวกกำลังแท่งเลยครับ เป็นตาเสียดายครับนี่ใหญ่บ่น้อนี่ หลายครับ แท่งเต็มโพนเลยครับพุ่นทั้งพุ่นก็มี เห็ดปวก เห็ดปวกมัน อันนี้มามึง นี่
เอ้ามันก็เป็นจังซั่น
ดินมันหลุด มึงพี่น้องอาดเขินออกออกคักครับนี่
ดินมันหลุด
ต้องครับอันนี้
อ๋อคือสิ
เฮียเฮีย
ออกใหม่เนาะ
กระตากระความ โอ้ยถึงตอกนี่แหละครับ นี่ดอกนี้ดอกงามเลยครับนี่ ดอกยางสวยครับ อยู่ป่านี่คือฝนสิตกเนาะ
ฝนตกเมื่อคืนแท้เนี่ย
อยู่บ้านฝนบ่ตก
ใบไม้
เอาดอกนึงครับ ผึ้งตอง มีแต่ผึ้งเด้อมื้อนี้พี่น้อง ได้มีแต่เห็ดผึ้งเด้อ อีกแล้วครับ ขาลายครับเอ้ย
ช่วงนี้เห็นหม่องละดอกเนาะขาลาย
อุ้ย
จับ
คอขาด
เขาขจรค่ะ
จุ่มไข่ขาวครับ โอ้ย จะเห็น ความเห็นเด้อพี่น้อง ไข่ขาวครับนี่ นะ ไข่ขาวครับ คู่หนึ่งเลย
งามค่ะ
งาม งามอยู่ครับ เห็ดระโงกนี่กำลังตูมงามๆเลย
อยู่เป็นแป้นเลยเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นบ่ออกหลายค่ะ เพิ่นออกหม่องละดอก
ป่าบ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่คือแถวเขาแถวอันนี้เขา ส่ำนี้ก็พอได้เก็บครับ ต้องครับ
ต้องดอกยังสดงามอยู่ค่ะพี่น้อง หม่องแน่หมู่แน่เพิ่นก็เริ่มออกใหม่เนาะ
ครับ ไอ้พี่น้อง อยู่ในทางเลยครับนี่ โอ้ย ขาดสีหมานอีกแล้วพี่น้อง ขาดสีหมานนี่ สองไข่พี่น้อง
เฮ้ย
สองจุ่มครับนี่
หันข้างหลัง เออ ผ่าวงกว้างไหม เอาข้างหลังมันไม่ได้
นี่
จับปึ๊บ
ปั๊บ
มันบ่จับตัวข้างหลังเนาะ
เอา
เอาเลยค่ะพี่น้อง
นี่
หมานหมาน
เอาละพี่น้อง ลืมละ
เริ่มสิหมานแน่แล้ว
สะสมไปเรื่อยๆครับนี่ นี่มื้อเช้ามันมืด เหลียวบ่เห็น
โอ้ ตาย
ก็ย่างมาอยู่เลย
โอ้ หม่องเจ้าของเก็บนี่เอง
โอ้
อ้าว หมานๆค่ะ
หวานครับ
นี่นี่นี่
อู้ นี่ งามๆเลยครับ ปวกดอกเดียวครับ ดึงเอาเลยนี่ ไป ยาว ขายาวครับพี่น้อง ปวกดอกเดียว
แดงค่ะพี่น้อง แดงหลังแตก ปุ่นดอกนึง
ผึ้งหวานครับ หวานหลังแหละ โอ้
หวานค่ะ อันนั้นบาสุวิปีสีเด้อ
ปีสีตาลาย
เห็นเห็ดผึ้งลิ้นหมา เห็นเห็ดผึ้งหวาน อันนี้ของแท้
เดี๋ยวสิว่าเห็ดผึ้งขมอีกเด้อบัดนี้
คุณนั่น
เฮ้ย
มาพี่ สองดอกค่ะ
แดงครับนี่
แดง ว้าย
นี่หยัง
จะเฮ็ดอีหยังอะ
ว้าว
บ่าวสุวิทย์
โอ้ บ่ฮู้แล้ว ไปเอาตัวพุ่นก็ได้ พุ่นไปไกล ไป ไป พุ่น
นี่นะ
แม่น นี่แหละ
สองพุ่น
สาม
สามพุ่น
สี่พุ่น
คือหลายแต่บัดนี้
นี่
เอ้า
เอาจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
เบิ่ง
โอ้ย ขาเพิ่นใหญ่ๆ เลย
ขาเพิ่นหลีทางใต้ เดี๋ยวเด้อ
หัวน้อยๆ นี่ขาแข็ง บี้แข็งใหญ่อีหลีครับ
หัวจับน้อยๆ ก็บ่ได้ได้หัวเพิ่น
ปัดหัวเห็ดขมครับนี่
หลุดเร็วค่ะ แต่ไกล
ฮะ แต่ไกล
ยังล่ะ
ผิดพี่น้อง
เห็ดผึ้งหวาน พอสุวิทย์ก็ว่าแต่เห็ดผึ้งขม ผึ้งขมอยู่ได้สิปาเห็ดถิ่ม
โอ้ย เนาะอย่า มึงพี่น้อง งามครับ
แหม
นี่ เป็นหมู่เลยครับห้องนี้นี่ โอ้ย เกือบปาถิ่มอีกแล้วครับ มา <laughs> นี่ดอกหนึ่ง
มึงดอกเด้อ
เฮ้ย ใหญ่เนาะ
อุ้ย นี่ให้นี่ลง
อุ้ย
อุ้ย เป็นเงาเลย เอ้า
นี่เอาแต่ตัวใหญ่ตัวนั้นเอาไว้
มันหลุดมาทั้งโคนเนาะ
ไปพี่ นี่ อุ้ย เกือบปะถิ่มอีกแล้ว
เก็บเลยคุณเด้อ
โอ้ย
อุ้ย ตัวนี้
นี่พี่น้อง ใหญ่คัก
นี่มาตัวนี้
เฮ้ย ป๊าด
ส่องเข้าไปสิ
เดี๋ยว
อุ้ย ผมได้เก็บเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ปานนี้
แม่นใหญ่แฮงครับ ปัด หนาตึบๆ อุ้ย
ออกจังซี่เลย หวานอีกแล้วค่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ เนาะทางนี้
นี่ติดจมแล้วครับ ลมสีว่อยๆ ครับมื้อนี้อากาศดี เย็นสบาย
คือลมแรงเนาะ
แม่น ไปไกลอีกแล้วครับ เดี๋ยวเปิดกล้องเลยครับ อยู่ในโพนนี่ใหญ่อีหลีครับมึงเปิด
เบิ่ง
สำนักกาม
จะเป็นเห็ดหอม
สำนัก กามเลยพี่น้องขา
นักถึงกาม
ขึ้นบ่ได้พี่น้องขาหัก
ขาก็ใหญ่โพด
เอาแต่ขาก็พอแล้วพี่น้องอา
เบิ่งตัว
ด
เดี๋ยวเราออกก่อน
ไป
ออกก็ออกจังสีเนาะขาโคตรๆงอๆ
ไปขึ้นข้างบนอีกครับ พี่
นั่นดินม้าดง
เห็นบ่ นี่ มันโมเมนลินหมาพี่น้องนั่น
ท้องขาวค่ะพี่น้องมันคือกันลังเถื่อเนาะ
โอ้ย
เห็ดผึ้งหวานค่ะ
เห็ดผึ้งหวานครับผุดจุ่มหนึ่ง ไป แมนบ่แมนก็ซิมน้ำเนี่ย
โอ้ยกะซิมอยู่เหลืออยู่นั่นแหละ ซิมจนวินละ
เดี๋ยวมันผิดพลาดอีก เคยปะไปหมู่หนึ่งแหละพี่น้อง เก็บอยู่สังขะเนาะ
เอาที่ป้าขี่
สาวคิดกล้าว่าบ่แมนว่าให้ซิมเพิ่นเปิดแต่หมวกมึง บัดนี้ป้าถิ่มมันแมนเฮ็ดหวานครับ มึงบ่ออก <laughs> บางเทื่อกับมึงบ่ออก เห็ดผึ้งข้ามครับ เอาไปเติมหมูมันมื้อวานพอดีครับพี่น้องเด็กแกงเหลืองงามครับ
จ้ะ เพิ่นว่า ขางามเนาะทั้งสีดอกไง
แม่น
ดูงางเตะลงสองอันสามอัน
สีลมสีตั้งเอาหมดครับมื้อนี้ ผู้ใดเห็ดเหียเอาหมด
ดีบ่เนา
<laughs> บ่เลือกครับมื้อนี้
แต่จะดีบ่เนาเอาหมดเลย
แม่น ไม่ หวานนี่ครับ หมองละน้อย
ดอกสองดอก มันก็สิมีแต่สีม่วง
แม่น สีเสียบครับนี่
สีเสียบสีหวาน
ไอ้ตัวนี้คือไงแท้
ไต่ไก่ใหญ่
โอ้แต่ไกลนะห่วย
แม่ค้าลายเอ้ย
โอ้
ถอยติเลย
โอ้ แต่ไก่ใหญ่ นี่ขาลายของแท้ครับพี่น้อง
ขาลายงามเนาะแต่เพิ่นก็บ่ออกเป็นหมู่แหม
หนึ่งตาเมืองพิษ เศร้าแล้วเศร้าเป็นหมูแล้ว แม่นผู้ได้ดอกหนึ่ง
ไหน
นั่นหวาน
ดอกม่วงเพิ่น ดอกม่วงเหรอ
เศร้าหมูก็ไผแล้ว
จ้าบ่
<laughs> มีหวานขาวบ่
สีมันตก
สีมันตกนี่ว่าบ่แม่นเดียว
ของเสียบ่ทันเห็น
โอ้ย เอา
ยำจนขี้คร้านยำ
โอ้ยพี่เอาตัวพี่ก่อน
ไปเบิ่ง
<laughs> กำลังสิไปหาดอกนั้นเลี้ยวเห็นดอกนี้
หวานแท้เลย
ไป นี่ นี่งามบ่งาม
โอ้ยเห็ดผึ้งดอกหว้าเดี๋ยวเด้อ
มาทางพี่ไม่หยัง
เดี๋ยวให้ข่อยเอาออกก่อน น
โหคาบก่อนนี่
ี่เก็บเด้อ
เก็บเลย เข้ายากเลยครับนี่
เข้ายากก็บ่เป็นหยัง นี่งาม
งามเลยครับนี่ เนาะ
นี่
งามเลยครับใหญ่ๆเห็ดผึ้งหวานมื้อนี้
เห็ดผึ้งหว้าเห็ดผึ้งม่วงหวานมาค่ะพี่
แม่นเฮ้ย มีหลายชื่อโพดพี่น้อง
โอ้ยจุดๆๆมันเป็นจุ่มๆกันเนาะ
บางเทื่อก็เอิ้นบ่ถูกบางเทื่อเอิ้นผิด ขอโทษขออภัยนำเด้อ
แต่ว่ามันหวาน
เฮ้ย
แต่ว่ามันหวาน
แม่น หัวแต่หวานอย่างเดียวครับพี่น้องแซ่บ
ตัวเขาประกับพากันเอิ้นเห็ดผึ้งหวานนั่นล่ะ
นี่
ขาอวบๆเลยค่ะพี่น้อง
เอ้ ยกำลังเกิด
เอาแต่ขาเห็ดขม
มีอีกครับ
อุ้ย
นั่น
จับก็บ่ได้
คอขาดอีกแล้ว
มึงมันเป็นจีๆอยู่เนาะเสือมันไหม
นี่เนาะนี่ ปกไว้ปกไว้ ไว้เก็บมือไหม หวาน มาพี่อีกใต้ไม้ นี่ ฟันกล่องอีกแล้ว
ตัวนี้ออกใหม่
ตัวนี้ออกเก่า
ออกเก่าจะได้ยังม่วงอยู่
ไกลๆครับ
จะเอาจะได้ปะ
เอาจะได้ปาดรถนั่นละ
มันติดกันเนาะ
นั่นละ ปาดข้านั่นเลย
เขาก็อยู่เป็นหมู่อยู่ได้เลย ถ้าแม่นเขาเหลือ
น้องแหวงที่เนาะมองนั้นเฮ้ยคักเลยมองนั้นครับพี่น้อง
เออแห่งหลาย ออกไปเยี่ยมเยียน
ตรงข้ามครับ
ดอกว่าไงเนาะปลานี่
ส่วนมากก็ที่เข็นแต่ในโพน
อาศัยเอาแต่ในขางโพน
เนาะเขาก่าย เขาย่านโพน
ดอกนี้งาม
ครับใกล้ๆ
แต่แกจะได้เพิ่งขาง
นะห่วย โว้ ตะกี้ก็บ่ว่า ขอโทษเด้อบ่ล่ะ
<laughs>
เนาะเกือบสู่โพนครับพี่น้องเห็ดผึ้งข้าม
แต่มองโพนละดอกโบก
แม่น โพนเนี่ยก็เน่า
ผึ้งหว้าค่ะ โอ้ย
นั่น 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 นั่น
เกือบตกโพน
โอ้ย เกือบยกล้อหน้าแล้วพี่น้อง บรรทุกหลายโพด ผึ้งคามอีกแล้วครับ
ผึ้งคามอีก อันนี้เนาะ
เห็ดผึ้งหวานครับ
ผึ้งเขาเด้อนี่พี่น้อง
เขาหัวหยอง
เด้อ
แม่นครับ
นี่เห็ดผึ้งหว้าค่ะ
หว้าครับ หมานบ่ยาย
นี่
เอ้า พออีกแล้วครับ
พอหลาย
ว่าแต่บักหว้าสุกครับพี่น้อง สีไหม
มาเถอะพี่
เฮ้ย ของต้นไม้นะ ปึ๊บ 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 เฮ้ย
พี่
ห่วย โอ้
ตัวหมดสิพี่
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เอาละ เก็บเลย
ตัวนี้บ่เอาเนาะ
เออ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
แต่ขาอ้วนๆเลย
ตีลังกา แต่เมื่อวานเขาได้เป็นร้อยอยู่เลยครับเนาะ
นี่ มื้อนี้
นี่ 200 <laughs> นี่อีกดอกครับ ดอกที่ 300 ครับนี่
400
400 แล้วบ่
สี่ดอก
ขำๆครับพี่น้อง
สี่ดอก
เอาแบบม่วนๆครับมื้อนี้ บรรยากาศมันดี ไปตามบรรยากาศแล้วพี่น้องมื้อนี้ แม่น ฮะ
เริ่มเอาแล้ว
เออ มื้อวานนี้เหื่อค้างย่อยครับ มื้อวาน
เมื่อยแฮง
เมื่อยแฮงครับมื้อวาน เอา คู่นี้ครับ สวยๆ เขาครับ
โอ้ย เขาหัวหยองพออีกแล้วนี่
หมู่หนึ่งครับนี่
ดอกใหญ่ซ้ำ ป๊าด
นี่ขาใหญ่
พี่
เดี๋ยว
เจ้าสิเห็นบ่
จักวะ เดี๋ยว
ข่อยสิหันใหม่เด้อ
เอ้า
ได้ยัง เอ้า เอาจังสีก็ได้ดอก
แม่น
ขาใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่งามงาม โอ้ย อยู่ฝั่งนึง เดี๋ยว
ไป
นี่ อีกดอกนึงงาม
นี่ เป็นไง อู้ เต้นได้ปัดกบเลยพี่น้อง
อยากอยู่เลิกเนาะ
เอาอีกสองดอกครับ
มาตัดขาหม่องเดียวเด้อ
นี่ครับ อุ้ย ไปเมืองทางนั้นบ่
มาก็ได้
เนาะ นี่ครับพี่น้อง ทางนี้งามแฮงครับ
โอ้ย มีแฮงคิง ได้อีกแล้ว อันนี้สวยงาม
สวยงามครับนี่
นี่
คู่หนึ่งครับนี่
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวขาวค่ะ
ไข่ขาวครับพี่น้อง มาพี่ดอกนึงครับ เห็นบ่พี่น้องอยู่ข้างในขาวๆพุ่นแหละแต่ว่าใจสาวกรรณิกาดุดเข้าไปครับ เอา ดุดหวานบ่มีฟองเขาครับ
น้ำเล็บมือ
ดอกอะ
ดอกบักนี่
นี่ครับพี่น้องใหญ่ครับดอกนี่
เหนียวหอม ไปหมองนั้น เห็ดปวกขาวพี่น้องพอเห็ดปวกนี่ อายา โอ้ยมันโอ้ยสั่นเดี๋ยว
เดี๋ยว
ข่อยสิไปพูดคนเปิดเองมา
เอา เปิด ดีๆเด้อดีๆอย่าสั่น
ให้อยู่ เดี๋ยวมันปาดบ่ได้วะ ได้ไหมไหม
เสียวภาพกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
บ่แม่นว่าลีลาครับปาด
เสียงก็บ่มีเพราะว่าบ่
แต่ว่าขาสั่นอยู่บ่เป็นหยัง แม่น
มันเป็นเห็ดปวกขาวค่ะพี่น้อง
แม่น
ปวกขาวขาขนเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปเปิดต้นนั้นนะ นี่
โอ้ยดินทะลุ มันต้องมาเบิ่งฟังพี่
โอ้ยเอาเปิดก่อนนี่เอ้ยเอ้ย
นี่ดินทะลุเอามาพี่
เอางัดเลย เอาละ ขาขนเด้อพี่น้อง นี่
ฮะ ปัดหมานหมานสุยางเลยมื้อนี้หมานแต่แนวงามๆเลย
นี่พี่น้อง
มันขาบ่ยาวเนาะค่ะ
แม่นตัวนี้ขาสั้น
พอดีเลย
แต่มื้อเช้าเฮาพอแต่โพดมันแตกเนาะว่าซั่นนั่นอู้คักเลยพี่น้อง
จักว่าเขาแงะออกก็จักว่าจังได๋
นั่นว่ะเป็นจิ้มๆอยู่ เอาปงไว้ก่อน
ขามันบ่ยาวปานใดดอก
แม่นบ่คือเห็ดปวกขาวใหญ่เนาะสียาว
ก็วางพ่นวาง10ดอกนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ก็ดีใจคือเก่า
แม่นได้งัดครับ
งัด
นี่
เดี๋ยวให้ดู
จักดอกนับมึง
4 9 10อีหลีว่ะ
10ดอกครับพี่น้องนี่มันๆครับมื้อนี้นี่
อ้ายมาค่ะ
ไป
แม่นเห็ดผึ้ง
แม่นบ่
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่นงามเนาะ ขาวครับ
โอ้ หมาขจรค่ะพี่น้อง
สองดอก
เก็บทุกอย่างค่ะ ที่เห็นแล้วก็ที่กินได้
ที่ขวางหน้าพร้อม ผึ้งเขา
เขาขจรค่ะพี่น้อง
หาทางเขาได้บ่
แต่อุ้ย แต่ขาใหญ่
ขาใหญ่ได้นี่
อุ้ย
งามๆครับนี่
อุดมสมบูรณ์ มา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นไปไส
ขึ้นมาตามมือนี่
เนี่ย โอ้ย ดอกหว้า พร้อมกัน
อันหน่อยก็ออกได้นะ
เพราะอะไร อุ้ย คืองามแท้
บ่เป็นหยัง
โอ้ย พี่น้อง
จ้า
ป๊าด
ฉันก็อยากสิเต้นเลย เพราะมันสวยอ่ะ
เนาะ อุ้ย พี่น้อง
เอาเลยนะ
เอาเลย มางามแท้ละ
โอ้ย ดอกบ่ยังไง นี่ พอละค่ะพี่น้อง หมานแฮง
หมานคือเก่าครับมื้อนี้
หลากหลายชนิด
ว่าสิไปเฮ็ดหยังกับหมานแน่อยู่เนาะ
เห็ดระโงกก็ได้ เห็ดผึ้งหวานก็ได้ เห็ดขานกยูงก็ได้
เห็ดปวกก็ได้
เห็ดปวกก็ได้พี่น้อง เห็ดไข่
เห็ดผึ้งหวาน
ผึ้งอันนี้ได้เบิดซุอย่างเลยค่ะ โอ้ย มื้อนี้หมานแฮง หมานสุดๆเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออ งามบ่พี่น้อง
สวยสุด
หมุนหมุนหมุน นั่นละ นี่เห็ดปวกของเฮาพี่น้อง 10 ดอก
11 กับ
11 บ่
ไป เมือ
ไปค่ะ ครับ